เขาเลี้ยงครับผม รถแรงรถแห้งไหล ห้างกันได้ <laughs> ไปครับ ทีมงานมากครับ เตะเซอร์วิส เตะเซอร์วิสครับผม เตะเซอร์วิสครับ รถแห้งไหลห้างแล้วครับ นอน กินข้าวเลี้ยงกับสมง <laughs> กาดครับผม กาดภูเขา ป่ายางพารา สร้างสวิต สมงหนึ่งครับ มาหาครับสร้างสวิตครับ บรรยากาศครับบรรยากาศเขาเลี้ยงครับ โอ้งามครับ ฮะ อยู่ฟังกัน ฟัง ฟังกันมันจะมีทางล่มอยู่ สร้างสวิตมาเร็วนะครับสร้างสวิต เห็นปะ เรียบร้อยครับผม เราเรียกว่าหลาย หลายชั่วโมง รถแห้งครับรถแห้ง <laughs> ฝนก็สิมาครับฝน มืดอึมครึมอยู่ ครับ ต้องได้ล่มบ่ได้ล่มมั้ง ต้องไล่หรอมั้ง นี่ไหน เขาเลี้ยงครับพี่น้องนี่เขาเลี้ยง <laughs> ลาดเขาก็ปิดล่ะ <laughs> เราจะกินเขาหิวเขาลาดเขาก็ปิดก่อน ห่างกันได้ครับ ใส่แต่งาน เรียนสู้มือครับ ซุมื้อหลาย บ่ค่อยได้ บำรุงรักษา ห่างจ้อย คนสิมาแล้ว เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม